ลำไส้ อวัยวะที่สำคัญแต่มักถูกละเลย คุณเคยมีอาการเหล่านี้หรือไม่ ท้องผูก ท้องเสีย ท้องอืด แน่นท้อง อาหารไม่ย่อย แสบร้อนบริเวณลิ้นปี่ นี่คือสัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังบอกเราว่า ลำไส้กำลังมีปัญหา ยังไม่สายเกินไปที่เราจะกลับมาดูแลลำไส้อีกครั้ง ด้วยโปรไบโอติก เพื่อนตัวจิ๋วที่เป็นมิตรกับลำไส้ ร่างกายของเรามีจุลินทรีย์หลากหลายสายพันธุ์จำนวนล้านล้านตัว จุลินทรีย์เหล่านี้จะอยู่กันเป็นชุมชน เรียกว่าไมโครไบโอม ส่วนโปรไบโอติกคือกลุ่มจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกาย พบมากในทางเดินอาหารและลำไส้ ช่วยให้ไมโครไบโอมมีความสมดุล และยังมีประโยชน์ต่อร่างกายดังนี้ ช่วยย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหาร ดูแลลำไส้และระบบทางเดินอาหาร บรรเทาอาการท้องผูก ลดอาการท้องเสีย บรรเทาอาการลำไส้แปรปรวน ลดการอักเสบในกระเพาะอาหาร เพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ดูแลสุขภาพช่องคลอด ดูแลสุขภาพช่องปาก โปรไบโอติกมักพบในอาหารที่ผ่านกระบวนการหมักและไม่ผ่านความร้อน เช่น ผักดอง กิมจิ นัตโตะ และโยเกิร์ต แต่การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ ความเครียด การทานอาหารที่มีไขมันและน้ำตาลสูง รวมไปถึงการใช้ยาปฏิชีวนะ ทำให้ปริมาณโปรไบโอติกลดลง เป็นโอกาสให้จุลินทรีย์ตัวร้าย สามารถเพิ่มจำนวนในทางเดินอาหารได้มากขึ้น จึงส่งผลให้ร่างกายเจ็บป่วยได้ง่าย ในปัจจุบัน โปรไบโอติกถูกพัฒนาให้อยู่ในอาหารที่หลากหลาย รวมไปถึงโปรไบโอติกในรูปแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งง่ายต่อการรับประทานมากขึ้น ด้วยกลุ่มจุลินทรีย์ที่นิยมใช้ในผลิตภัณฑ์โปรไบโอติก ได้แก่ Bifidobacterium Lactobacillus และ Bacillus โปรไบโอติกที่ดีจะต้องทนกรดในกระเพาะอาหาร ทนน้ำดีในลำไส้ และมีชีวิตรอดไปจนถึงลำไส้ได้ รวมถึงต้องยึดเกาะผนังลำไส้ได้ดี และสามารถเพิ่มจำนวนในระบบทางเดินอาหารได้ ที่สำคัญจะต้องไม่เป็นสายพันธุ์ก่อโรค เคล็ดลับง่ายๆในการเลือกผลิตภัณฑ์โปรไบโอติก คือ หนึ่ง มีความหลากหลายของสายพันธุ์จุลินทรีย์ สอง มีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตปริมาณที่มากพอ สาม มีการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย นอกจากนี้การพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพิ่มการรับประทานใยอาหารและพรีไบโอติก ลดความเครียด และลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็สามารถช่วยรักษาสมดุลของชุมชนจุลินทรีย์ในร่างกายได้เช่นกัน ด้วยความปรารถนาดีจาก กิฟฟรีน โปรไบโอติก เท็น พลัส